สวัสดีทุกคนครับ พบกับผมแดน SWATTHANAPUT วันนี้ก็ขอเสนอตอนมารีวิว วันนี้ก็มีเจ้าตัวกล้องวงจรปิดนะครับ FNK Vision ยู ซี ดี ยี่สิบเจ็ด สแลช เอส กันนะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปดูครับในส่วนของอุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมี ผู้ติดผนังครับพร้อมกับน็อตไว้สำหรับยึดผนังที่เป็นผนังปูนนะครับ ให้มาทั้งหมดสามชุด สามมุมในการติดตั้ง ต่อมาก็ในส่วนของคู่มือการใช้งานครับกับเครื่องเอ่อเครื่องนี้ใช้แอป ยู ซี นะครับในการคุมตัวกล้อง เดี๋ยวจะพาไปชมกันอีกทีครับ ครับส่วนต่อมาก็เป็น อะแดปเตอร์ครับ อะแดปเตอร์ลักษณะประมาณนี้เลย จ่ายไฟครับ ดี ซี สองโวลต์ ห้าโวลต์ครับ สองแอมป์หรือประมาณสิบวัตต์ครับ ปลั๊กเป็นแบบนี้ตามมาตรฐานแต่ก็เป็นแจ็ค สามจุดห้า ไว้เสียบตัวกล้องครับประมาณนี้ หัวกลม ครับในส่วนของตัวกล้องก็ เป็นวัสดุพลาสติก เอ บี เอส ครับ ตามราคาก็ถือว่าโอเคในราคาของมันครับ ซึ่งกล้องตัวนี้ออกแบบสำหรับในการติด ผนังครับ แล้วก็ให้ตัวกล้องหันออกมา และในส่วนของเสา Wi-Fi ครับ ก็เป็นเสา Wi-Fi จริงนะครับ ไม่ใช่ตัวหลอก ก็สามารถช่วยให้ มันสามารถรับส่งสัญญาณ Wi-Fi ได้ไกลขึ้นและเสถียรขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็มีมุมยึดน็อตต่างๆ และตัว ดี ซี อิน ครับ ไว้จ่ายไฟเลี้ยงให้ตัวกล้องนั่นเอง ครับ ด้านบนก็จะมีเป็นเหมือนซีลไว้กันพวกฝุ่นน้ำเข้าไปนะครับ ก็มีปุ่มรีเซ็ตไว้ให้รีเซ็ตครับ กับอีกเป็นสล็อต ไว้ใส่ micro เอส ดี card ครับ ก็สามารถใส่ได้บันทึกดูย้อนหลังได้เลยนั่นเองครับ ครับ ในส่วนของสเปคกล้องก็เป็นความละเอียด ห้าล้านพิกเซลครับ รองรับการถ่ายวิดีโอแบบ Full เอช ดี แล้วก็ให้ไฟ แอล อี ดี มาถึง แปด ดวง และส่วนของไฟอินฟราเรดครับ แปด ดวงเหมือนกัน ช่วยในการถ่ายโหมดตอนกลางคืนได้ดียิ่งขึ้น และอีกตัวครับเป็นส่วนของเซ็นเซอร์วัดระยะครับให้มาหนึ่งตัว แล้วก็มีลำโพงด้านหลังครับหนึ่งตัว มีไมโครโฟนให้เรียบร้อยเลย สามารถรับ Wi-Fi ได้ถึง ห้าจี เลย แต่ผมแนะนำว่าใช้ สองจุดสี่จี ก็พอแล้ว เพราะว่ากล้องนั้นก็ไม่ได้ใช้แบนด์วิดท์อะไรสูงมากๆ ที่เราต้องใช้การอัปโหลดถ่ายข้อมูลสูงๆนั่นเอง ยิ่งถ้าเราใช้คลื่น สองจุดสี่ นั้นเราก็สามารถติดตั้งได้ไกลไปอีกนะครับ ห่างจากตัวเราเตอร์ได้ไกลมากต่างจากที่ถ้าใช้คลื่น ห้าจี เราก็สามารถติดตั้งได้ใกล้ไม่สามารถไปไกลๆได้ ซึ่งแล้วแต่ความเหมาะสมของบ้านแต่ละท่านเลยนะครับ ว่าเราต้องการติดตั้งจุดไหนห่างจากเราเตอร์ไกลไหมก็เลือกได้ตามความเหมาะสมเลยครับนะครับ ตัวกล่องก็จะโฆษณาไว้ว่ากล้องสามารถหมุนได้ สามร้อยสิบ องศานะครับ แต่จริงๆก็เกือบๆได้ครับ แต่ก็หมุนขึ้นลงได้ เก้าสิบ องศา ก็มีเซ็นเซอร์วัดครับมันจะหมุนตามคนที่ตัวกล้องได้ detect เจอครับ แล้วก็บอกว่า ห้า จี Smart Security เอช ดี Camera ครับ ก็สเปคเป็น สิบสอง โวลต์ สอง เอ ในส่วนของ Wi-Fi ก็รองรับเป็นมาตรฐาน สองจุดสี่ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ เลยนะครับ แล้วก็ Support Micro เอส ดี Card และ Cloud Storage นะครับ แล้วแต่เราจะเลือกใช้เลย Micro เอส ดี Card รองรับได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับ รองรับทั้งระบบปฏิบัติการ Android และ iOS ครับ หน้าๆก็ลักษณะประมาณนี้ FNK Vision อ่ะ นะครับ ส่วนต่อมาก็ Privacy Making นะครับ ก็สามารถดูผ่านแอปได้เลย มี Multi Control สามารถควบคุมได้หลายคน กล้องครับเป็นความละเอียด Full เอช ดี Auto Night Vision ครับ ลองเปลี่ยนเป็นโหมดกลางคืนอัตโนมัตินั่นเอง ส่วนกล้องนะครับ Two Way Audio สามารถรับเสียงได้หลายทิศทางเลย แล้วก็ติดตั้งง่ายครับ Wi-Fi แล้วก็รองรับทั้ง iOS และ Android ประมาณนี้ครับ ส่วนของตัวกล่อง FNK Vision ว้าว ครับ มาเริ่มกันใช้งานกันเลย ก็ทำการนำอะแดปเตอร์ครับมาเสียบกับตัวกล้อง และก็ทำการเอาอะแดปเตอร์ก็ไปเสียบกับปลั๊ก อ่ะ เริ่มใช้งาน เสียบไปกึ๊บ พอเสียบแล้วจะมีลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับ ก็รอให้กล้องมันหมุนไปหมุนมาจนกล้องมันอยู่นิ่งๆแล้วนะครับ ก็ทำการ add กล้องในตัวแอป รอ รอ ต่อมาเราก็มาเริ่มใช้งานกันเลย เริ่มทำการไปโหลดเจ้าตัวแอป Yosi มาก่อน อ่ะ ใน Play Store ค้นหาเลยครับ แอป Yosi โหลดติดตั้งและกดเปิดเลย หลังจากนั้นทำการลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ เราจะเข้าแอปได้แล้วก็ทำการเพิ่มอุปกรณ์ใหม่ ครับ นี้เลือกได้เลย ผมเลือกเป็นขนาดใช้แอป แล้วก็นำไปสแกนข้างตัวกล้องนะครับ มันจะมี คิว อาร์ Code ให้เห็นอยู่ พอได้แล้วครับ ก็ทำการกดยืนยันนะครับ ยืนยันเป็นนิดนึง แล้วก็กดถัดไปได้เลย แล้วก็ทำการใส่ password Wi-Fi ครับ เลือกได้เลยว่าจะใช้คลื่น สองจุดสี่ จี หรือ ห้า กิกะเฮิรตซ์ หลังจากนั้นตัวแอปก็จะให้เราไปทำการเชื่อม Hotspot ของตัวกล้องนั่นเองครับ บอกกดเข้าไปแล้วมันจะให้ตั้งค่า Wi-Fi ไปเชื่อมต่อของ Hotspot ตัวกล้อง สำหรับตอนนี้ผมเชื่อมต่อไปแล้วมันเลยไม่ทำการปล่อยออกมา สามารถสังเกตชื่อได้จากสติกเกอร์หลังกล้องหลังตัวกล้องที่เราสแกน คิว อาร์ Code ตอนเมื่อกี้ครับ พอเชื่อมต่อเสร็จกล้องก็จะบอกว่ากำลังเชื่อมต่อและรอสักครู่ครับ เดี๋ยวมาหน้าสู่การตั้งชื่อกล้องครับ เราจะตั้งแล้วแต่ตั้งที่ชอบเลยครับ อ่ะ ตั้งได้ตามสบายเลย งั้นผมจะตั้งว่ากล้องหน้าบ้าน อ่ะครับ นี่ก็สำเร็จ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราสามารถใช้งานตัวกล้อง FNK Vision ได้แล้ว เย้
ครับในการใช้งานกล้องก็กดปุ่มเล่นตรงนี้ครับ มันจะมีหมวดหมู่ให้ใช้งาน ขาตั้งคือสามารถเลื่อนกล้องได้ครับ ซ้ายขวา บนล่างสามารถเลื่อนได้เลย เอ่อ มาร์คเห็นสถานที่ตั้งนี่คือสามารถเซตได้ครับว่าให้กล้องหมุนไปทางไหนแบบเราไม่ต้องมาเลื่อน เอ่อ ปุ่มตามในตรงนี้ครับ คุยกันคือเราสามารถใช้ ไมโครไมโครโฟนของโทรศัพท์เราครับไปที่ลำโพงของตัวกล้องใช้การพูดคุยระหว่าง พวก ตัวอย่างเช่นคนส่งของครับ ไม่ก็ Grab Food อะไรแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้ ระบบคลาวด์ก็เราต้องการซื้อซื้อบริการคลาวด์เราสามารถ ดูวิดีโอแบบ ไม่ต้องใช้ memory นั่นเองครับ แสงสีคือสามารถเปิดไฟจากตัวกล้องแบบ manual นี้ครับ ฉายบางฉายบางครับคือฉายบางตอนคือดูวิดีโอย้อนหลังครับจาก micro เอส ดี card ในตัวกล้อง หน้าจอนี่คือสำหรับเรา ใช้ อย่างน้อยสองกล้องครับ มันจะแบ่งเป็นซี่ๆ เป็น ซี่ๆครับ ไว้ดูหลายกล้องนั่นเอง เดี๋ยวรวมประมาณนี้ครับในการใช้กล้อง เอออีกอย่างครับเราสามารถพลิก นี้ได้ แล้วก็ซูมได้ครับ ตามคุณภาพครับ กล้องราคาไม่ถึงห้าร้อย ตอนนี้ถือว่าเยี่ยมนะ เลื่อนได้ นั่นเอง
ครับวิธีการแชร์ตัวกล้องไปให้มือถือเครื่องอื่นนะครับ โดยที่ให้มือถือเครื่องที่ทำการเชื่อมต่อกล้องเป็น เครื่องเครื่องแรกนะครับ เครื่องแรกเท่านั้นในการแชร์ไปให้เครื่องอื่น โดยที่ว่าเครื่องที่ที่ต้องเพิ่มนะครับ ก็ทำการบวกตรงนี้ แล้วก็ให้หน้าเข้าหน้านี้ครับ สแกนรอหน้ารอหน้าสแกนรอไว้นะครับ
แล้วก็เครื่องที่จะให้สแกน เราต้องไปกดที่นี้ครับจุดสามจุด และกดคำว่าแชร์ หลังจากนั้นครับ เราก็ทำการเลือกบัญชีครับว่าเราจะแชร์แบบไหน ถ้าใช้เป็น คิว อาร์ Code นี่นะครับ แล้วก็เอาอีกเครื่องนี้ที่เครื่องที่เปิดหน้าสแกนไว้ มานำสแกนตรงนี้ได้เลย ครับในส่วนของฟีเจอร์ก็ในการตั้งค่ากล้องนี้ก็สามารถไปกดที่จุดสามจุดนี้ครับ แล้วก็ไปที่คำว่าตั้งค่า อ่ะ มาดูในหมวดหมู่เนี่ยครับ อันนี้คือเฟิร์มแวร์เช็คเครือข่ายของกล้องนะครับ ต่อมาที่เก็บข้อมูล ตรงนี้เราสามารถซื้อบริการคลาวด์ได้นั่นเองครับ แล้วก็ระบบป้องกันอัจฉริยะครับ เราเปิดไว้พิทักษ์ตามเวลาคือเราจะให้กล้องเปิดสถานะป้องกันไว้กี่โมงถึงเท่าไหร่อันนี้เราสามารถตั้งได้เลย เปลี่ยนภาพนี่คือระยะการเตือนนะครับถ้าเจอบุคคลไว้ตรวจพบในระยะเท่าไหร่ เราก็ตั้งแล้วนี้ผมเปิดสูงไว้เลย ต่อมาครับ เปลี่ยนภาพติดตามมือถือครับ ติดตามมือถือนี่คือการตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับ เพื่อเมื่อเจอคนมันก็กล้องจะแพนไปหาตัวคนที่เดินอยู่ในกล้องนะครับ ที่ตัวกล้องพบ
ครับหลังจากที่กล้องได้แพนตามจนหลุดมุมกล้องหรือไม่สามารถตรวจจับได้แล้ว สักพักหนึ่งตัวกล้องจะกลับไปยังตำแหน่งเดิมนะครับ ที่ก่อนที่จะทำการแพนมาปึ๊บนะครับ กลับสู่ตำแหน่งเริ่มต้น
แล้วก็นี่คือ อ่า เอาง่ายๆครับ โหมดนี้คือจะแจ้งเตือนเมื่อเจอคน อ่ะ ไฟเตือนสีขาวเหมือนกันครับ จะแจ้งเตือนเมื่อเจอคน มันจะทำการเปิดไฟสีขาวออกมา การแจ้งเตือนข้อความนี่คือมันจะเด้งมาที่อุปกรณ์ตัวมือถือของเราครับ ว่ากดตรวจพบการเคลื่อนไหวหน้ากล้อง ต่อมาตั้งค่าการถ่ายวิดีโอนะครับถ้าใครมี micro เอส ดี card ก็สามารถใส่ได้ สามารถตั้งนะครับ การถ่ายวิดีโอว่าจะถ่ายแบบไหน ถ่ายเฉพาะที่แจ้งเตือนหรือถ่ายตลอดเวลาแบบนี้ครับ คุณภาพวิดีโอก็สามารถเซตได้เลยครับ ต่อมานะครับ ภาพและเสียง ก็สามารถตั้งได้พลิกภาพนะ สมมุติว่าเราตั้งกล้องแบบหยิบอีกแนวครับ ก็สามารถพลิกได้ ระดับเสียงอุปกรณ์ก็สามารถตั้งได้เลย คุณภาพของภาพปรับสุดเลยครับ จะได้เห็นภาพชัดๆหน่อย ตามนี้เลยครับ ในส่วนของภาพและเสียง ตั้งค่าแสงสีขาว น่าจะเป็นการเปิด เปิดไฟครับ เปิดไฟตอนกลางคืน น่าจะประมาณนั้นครับ ในส่วนของการตั้งค่าอินเทอร์เน็ตก็สามารถเปลี่ยน น่าจะเปลี่ยน Wi-Fi ได้ประมาณนั้นครับ ผมไม่แน่ใจ การตั้งค่าเพิ่มเติม มีระบบคลาวด์ครับ สถิติคลาวด์เชื่อมต่อ เอ็น วี อาร์ ตามนี้นะครับ แล้วก็มีการคำถามข้อเสนอแนะครับ แล้วก็ restart กล้องกับลบกล้องออก ฟีเจอร์ก็มีประมาณเท่านี้ครับ
สรุปนะครับสำหรับผลงานของตัวกล้อง FNK Vision ตัวนี้ ในส่วนของความละเอียดนั้นก็ทำได้ดีตามมาตรฐานของกล้องวงจรปิด ย้ำว่ากล้องวงจรปิดนะครับ อ่ะในส่วนของเนื้องานก็ถือว่าทำได้ดีครับในเรทราคาไม่เกิน สี่ร้อย บาท อ่ารวมส่วนลดนะครับ อันนี้ผมได้มาในราคาเท่านี้ แล้วก็ส่วนของการใช้งานแอป ก็สามารถใช้งานได้ดีครับ อาจจะงงหน่อยๆ ในส่วนของบรรทัดตัวอักษรครับ มันจะมันมีการซ้อนทับกันรู้สึกมันจะ เอ่อมันจะรายละเอียดมันจะไม่ครบหน่อย แต่ก็ไม่มีปัญหาครับสามารถใช้งานได้เลย ในการคุมกล้องก็จะมีอาการ delay อยู่เป็นบางส่วนนะครับ เพราะเนื่องจากอาจจะเป็นเพราะเราเตอร์ในที่บ้านผมอาจจะต้อง restart ใหม่ อาจจะมันเอ่อหน่อยๆทำให้มีการหน่วงเกิดขึ้นนะครับ หรือหรือเป็นที่ตัวกล้องนี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่มีอาการหน่วงในการคุมกล้องจากตัวแอปครับ ส่วนของการแจ้งเตือนครับแน่นอนว่ากล้องราคานี้เขาจะไม่ให้ฟีเจอร์แบบว่าถ้าสมมติมีการเคลื่อนไหวตรงนี้ห้ามแจ้งเตือน แล้วก็ตรงนี้แจ้งเตือนแบบกล้องระดับแพงๆก็ตามราคาถือว่าใช้งานได้ดีครับ อาจจะรู้สึกรำคาญเล็กๆน้อยๆในส่วนการแจ้งเตือนเพราะว่าเจอการเคลื่อนไหวไม่ว่าคน หรือรถผ่านตัวหน้ากล้องนะครับ ก็จะเด้งในโทรศัพท์มือถือของเรามารัวๆเลย แต่ก็มันไม่เด้งแบบทีนะครับ มันจะเด้งแบบจะเว้นระยะห่างบางช่วงแล้วค่อยเด้งเด้งเด้งนะครับครับก็สำหรับกล้องโดยรวมกล้องนี้ถือว่าน่าประทับใจในเรทราคาของมัน ย้ำว่าต้องเข้าใจในราคาด้วยนะครับ กล้องตอนนี้ถือว่าโอเคมากๆแล้ว ครับสุดท้ายนี้ please like and follow me thank you for watching ขอให้เพื่อนๆมีความสุขทุกๆวันนะครับ คิดแต่สิ่งใดสมปรารถนานะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย